เริ่มแรกตั้งแต่ช่วยสมาคมมวยสากลสมัครเล่นในพระบรมราชูปถัมภ์สมัยของยุคท่านพลเอกทวีปนะฮะผมผมเป็นเลขาธิการแล้วก็ผลงานที่เราเราประจักษ์ตื่นเต้นคือหลังจากท่านสมรักคำสิงห์ได้คนแรกแล้วนะฮะ
อ่าพี่บาสค่ะ
สมัยสมัยผมทำนี่มนัสบุญจำนงได้ได้เหรียญทองเริ่มเริ่มแรกคือพลเอกบุญเลิศนะเป็นเป็นนายกสมาคมผมเป็นเลขานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นที่เรามีวีรกรรมคือสมัยแก้วพงษ์ประยูร
ค่ะ โอ้โฮเจอ
ผมกับพี่พี่เลิศเนี่ยไป
เจอชูซิงหมิง
ใช่ใช่ใช่
จำได้เลย
ซึ่งวันนั้นเนี่ยทั้งประเทศไทยและทั้งโลกก็มองว่าแก้วชนะแต่เราก็ไปแพ้ฉิวเฉียดยากยากยากมากๆต้องมีการบางทีเวลาประชุมเนี่ยฉีกกระดาษไม่รู้กี่แผ่นกว่าจะเซตเซ็นออกมาทำออกมาอะไรเงี้ยต้องมานั่งเซตกันสมัยสมัยนี้ง่ายหมดอย่างที่คุณยุ้ยว่าเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนเมื่อย้อนยุคกลับไปเนี่ยไม่อยากเป็นสมัยก่อนเลย
<laughs>
<laughs> อยากกลับมาเป็นสมัยนี้มากกว่าต้องพยายามฮะต้องพยายามทำแต่ว่าพวกเราก็คิดว่าก็ทำไปให้มันดีที่สุดนะฮะถึงว่าถึงมันมันจะมีแรงกดดันอะไรก็จริงแต่ว่าดีที่สุดคือเราพยายามทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองให้ให้มันถึงเป้าหมายแล้วเพื่อเอ่อผลความดีใจของประชาชนคนไทยแค่นั้นที่ที่จะลุ้นเหรียญโอลิมปิกอะไรต่างๆชอบกีฬาเทนนิสนะชอบกีฬาถึงแม้ไม่ได้ไม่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 ได้เป็นนักกีฬาแต่ว่าก็ชอบว่าเขาตีกันหวดกันอะไรลูกสักหลาดอะไรก็เลยพอมีคนมาทาบทามผมก็อืมเอามาลองแก้ปัญหาให้ให้ให้สมาคมดูเพราะเขามีปัญหาเรื่องขาดสภาพคล่องแต่ผมก็บอกว่าเรื่องการบริหารงานต่างๆท่านเลขาท่านเก่งอยู่แล้วท่านก็ช่วยแล้วก็เราก็ดูว่านักกีฬาเทนนิสเรามีโอกาสที่จะเข้าไประดับสูงๆไปอะไรปัจจุบันเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยก็ปรึกษากันเราก็มีโครงการพี่สอนน้องเราก็เชิญเชิญนักนักกีฬาเด็ดๆของเรามาพาราดอน
อืม ใช่อา
นะฮะเชิญเทมมี่เชิญดนัยเชิญอะไรเข้ามามาเป็นโครงการให้ให้ก็มาช่วยกันโดยโดยสมาคมก็ตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วมาช่วยสอนน้องอะไรพวกเนี้ยผมตอนนี้รู้สึกว่าก็ดีขึ้นเยอะเลยนะโดยโดยโดยทุกคนก็มามาช่วยช่วยเป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆอะไรแนะแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเล่นเทนนิสคือเป้าหมายเราเนี่ยไอ้ครั้งที่ผ่านมาที่ผมเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเราไม่ได้เหรียญอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แข่งซีเกมที่เวียดนาม
ค่ะ
เราเราเป็นเจ้าเหรียญเหรียญเหรียญทองเลยนะเราได้มาสี่เหรียญทองสามเหรียญเงินสองเหรียญทองแดง นะครับแล้วก็พอพอมาที่กัมพูชา เราอาจจะพลาดไปนิดแต่เราก็อยู่อยู่ตามเป้านะเราได้สองเหรียญทองสามเหรียญเงินสี่เหรียญทองแดง ถามว่าผม ภูมิใจอะไรมากสุดตอนเวียดนามครับ ไปไปเชียร์กันที่ขอบสนามเลยพวกเราไปเชียร์กันเลยเฮกัน
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ก่อนเข้ามานี่ ก่อนสมัยผมมานี่ไม่ได้เหรียญอะไรตอนนั้นไม่ได้เหรียญ
อืม ค่ะ
ทุกคนก็ปรามาสเราว่าโอ้ยมันมัน ไม่มีโอกาสที่จะไปสู้พวกเวียดนามไป ผมก่อนไปผมก็ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนว่า ทุกคนมีมือมีเท้าเหมือนกัน เราจะไปกลัวอะไรเขาถูกไหมขอให้เราซ้อมให้ดี
โอ้โฮ
พลังให้ดีสมบูรณ์ให้ดีแต่เรื่องเงินทองไม่ต้องห่วง ผมอัดฉีดเลยนะวันนั้นเนี่ยผมจำได้ผมเป็นสมาคมที่ จำได้ไหมคุณยุ้ย
หนูจำได้ หนูอ่านข่าวว่าท่านอัดฉีดเหรียญละ
<laughs>
หนึ่งล้าน บาท
หนึ่งล้านบาทแต่เหรียญทองอย่างเดียวนะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เพราะนั้นทุกคนจะได้ต้องต้องตีให้ถึงแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะ
สนามแข่งขันก็มาแข่งที่สสมาคมเทนนิสเนี่ย
อ้าว
นะฮะเราเรามีสิบสนามแข่งแล้วก็หนึ่งเวโลโดม
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็เตรียมพร้อมนักกีฬาของเรานะก็หวังว่านักกีฬาทุกคนก็คงจะทำให้ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง